สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะกับสุภยาการ์เด้น ช่องที่เราจะพูดกันถึงเรื่องต้นไม้ที่มีอิทธิฤทธิ์ถ้าไม่มีอิทธิฤทธิ์เราจะไม่พูดกันถึงในช่องนี้นะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่จะภูมิใจนำเสนอว่านยอดฮิตตลอดกาล เธอมีชื่อว่า นางคุ้ม ค่ะ นางคุ้มนะคะ หรือ ชื่อโบราณก็คือผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะคะ ก็เลยอาจจะ รู้สึกสับสนนิดนึงกับชื่อสมัยโบราณก็คือผู้เฒ่าเฝ้าบ้านก็น่าจะเป็นผู้เฒ่าผู้หญิงนะคะ แต่ในส่วนชื่อที่ชื่อนางคุ้มเราก็เลยมีความรู้สึกว่าน่าจะเป็น สื่อไปถึงทางเพศหญิงนะคะ เหมือนกลุ่มนางกวักต่างๆค่ะ เพราะฉะนั้น นะคะ ก็ให้ รู้ว่าเป็นต้นเดียวกันค่ะ นางคุ้ม ทำไม ถึงได้บอกว่าเป็นไม้มงคลสุดคุ้มนะคะ มาดูกันค่ะ ว่านนางคุ้มหรือว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะคะ เป็นพืชในตระกูลในกลุ่มว่านนะคะ ก็คือกลุ่มอาเรนเช่นี่เอง มีหัวใต้ดินมีลักษณะคล้ายหัวหอมใหญ่ ใบกลมหนา สีเขียว ปลายใบเป็นคลื่นเล็กน้อย เห็นใบไหมคะ ตอนนี้ฝนเพิ่งตกมาโห ชัดเจนมาก เห็น เส้นใบชัดเจนมาก ใบเขาจะหนานะคะ ตอนนี้อ้วนมากค่ะ ปกติก็จะไม่อ้วนถึงขนาดนี้ น่าจะใบอ้วนเกินไปเลยดอกเลยยังไม่มา ดอกเขาจะมาทุกปีค่ะ หอมสวย ตัวก้านจะยาวค่ะ เห็นไหมคะ ตัวก้านของนางคุ้มนี่จะยาว นี่มีใบใหม่ขึ้นมา ใบน้อยขึ้นมาก็ยาวค่ะ รอบนี้ยาวมากจนกระทั่งต้องเอาเนี่ยค่ะ มีใบใหม่ ตัวน้อยขึ้นมา จนต้องค้ำค่ะ เพราะถ้าไม่ค้ำนี่ ใบเขาก็จะแอ่นออก นะคะ เราก็ไม่อยากจะตัดจริงๆ ต้องควรจะตัดแต่งทรงพุ่มเพื่อให้ทรงพุ่มสวยนะคะ แหมแต่ก็ชอบอารมณ์แบบ ใบยาวๆเขียวๆแบบนี้ก็ให้เขาทิ้งใบเองโดยธรรมชาติค่ะ เวลาเขาออกดอกเขาก็จะออกจาก เป็นช่อ จากกลางกอนะคะ ก็ขึ้นตั้งเป็นแท่งสูง ช่อดอกก็เป็นสีขาวหอมสวยมากค่ะ สีหวานมากนะคะ เพราะฉะนั้น ตัวนางคุ้มจึงเป็นไม้ฮิตไม้ยอดนิยมตลอดกาลนะคะ ไม่ว่าจะ เป็นความเชื่อที่จะนำความสิริมงคลมาร่มเย็นมาสู่บ้านแล้วก็ยังเชื่อว่าเป็นการ ปกป้องภัยอันตรายต่างๆไม่ให้เข้ามาที่บ้านนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เขาสวยดอกเขาสวยเขาจึงเป็นว่านที่ฮิตตลอดกาลนะคะว่านนางคุ้มเนี่ยเป็นว่านตัวหนึ่งตัวเด่นตัวดังอยู่ในว่าน108ไทยโบราณนะคะ ตัวว่านนางคุ้มเนี่ยถือเป็นตระกูลไม้เก่าแก่ของไทยก็คือเป็นว่านโบราณของไทยเราเลยล่ะค่ะมีชื่ออยู่ใน เกือบทุกตำรับว่านนะคะเกือบทุกตำรับยาและตำราว่านนะคะ ก็สืบค้นไปได้มีบันทึกเป็นหลักฐานทาง ประวัติศาสตร์ไว้ ในหลายๆสำนักพิมพ์นะคะหลายๆที่มา ค่ะ โดยคนโบราณเนี่ยที่เขานับถือปลูกกันเพราะว่า โดยคนโบราณเนี่ยถ้าเห็นว่าเป็นกลุ่ม นักเลงว่านหรือคนที่เล่นต้นไม้ตั้งแต่โบราณเนี่ยจะชอบมากต้นนางคุ้มนะคะทุกบ้านเลยจะพูดกันได้เลยว่าแทบจะทุกบ้านจะต้องมีต้นนางคุ้มนี้นะคะ เพราะว่าเชื่อกันว่ามีอิทธิฤทธิ์ในการเฝ้าบ้านเป็นอย่างดีก็สมัยโบราณเขาถึงเรียกว่าบ้านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะคะ เขาถือกันว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยพอคนในบ้านออกไปทำไร่ไถนากัน เวลามีคนเดินผ่านก็จะมีตาแก่ใจดีนั่งอยู่หน้าบ้านเสมอๆนะคะเขาก็เลยเรียกกันว่าว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านตามสมัยโบราณ ที่เป็นความเชื่อกันมานะคะ ตัวว่านนางคุ้มเนี่ยไม่ชอบแดดจัดนะคะใบส่วนบนๆเนี่ยเขาจะ มีอาการนิดหนึ่งเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแดดจัดช่วงนี้มาฝนลงก็โอเคนะคะเขียวชอุ่มพอแดดจัดเราตัดต้นไม้ที่ปกคลุมเขาด้านบนเนี่ยค่ะ ใบเขาก็จะไหม้เร็วเพราะว่าโดยตัวเขาว่านางคุ้มเนี่ยเขาจะไม่ชอบแดดอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ ไม่ชอบร่มถ้าร่มเลยก็ไม่ออกดอกเพราะฉะนั้นถ้ามีแดดรำไรนะคะแล้วก็มี ข้างบนบังไว้ให้เขาหน่อยมีอะไรที่เป็นตัวบังไว้ให้เขาหน่อย ก็จะเจริญงอกงามดีนะคะแบบ ใบไม่เสีย แล้วก็แถมให้ดอกที่งดงามด้วย สำหรับตัวดอกของต้นนางคุ้มเนี่ยถือเป็นไฮไลท์เลยค่ะ เพราะว่าออกดอกมาทีเนี่ยกลิ่นก็จะหอม ดอกก็จะมีเป็น10ดอกเลยค่ะ แต่ละช่อ ตัวดอกเนี่ยเดี๋ยวดูได้จากที่ปกคลิปนะคะ เพราะว่า สวยมากสวยมากนะคะ ตอนนี้ ยังไม่ออกดอกก็เลยกำลังรอที่จะออกดอกอยู่นะคะ ที่เด่นของเขาก็คือ นอกจากสวยแล้วก็จะหอมหอมมากๆนะคะ สายพันธุ์ที่จะมาปลูกที่มาปลูกกันในเมืองไทยเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีสายพันธุ์มาจากมาเลเซียอินโดนีเซียนะคะ ก็ทางออสเตรเลียทางเหนือก็จะมีนะคะ ตัวนางคุ้มเนี่ย แล้วก็ ด้วยเสน่ห์ของทรงพุ่มเขาเนี่ยค่ะเขามีความเป็นพุ่มขอโทษ เขามีความเป็นทรงพุ่มที่สวยงามนะคะ แล้ว การดูแลเนี่ยถือว่าให้อยู่ในระดับ 6 ถึง 7 ค่ะ ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากท้าทายนะคะ ท้าทายคนปลูกต้นไม้สำหรับคนที่เริ่มจะ ปลูก ต้นไม้ได้หลายชนิดแล้วจากที่ลองปลูกต้นง่ายๆมาเยอะแล้ว ลองนางคุ้มค่ะ คุ้มค่าค่ะ มีดอกสวย เป็นสิริมงคลแล้วก็ท้าทายมือคนปลูกนิดนึง ราคาก็ไม่สูงนักนะคะ ช่วงนี้ก็ยังหาซื้อได้ค่ะ 200-300 ถ้าเป็นลูกเล็กๆมี 2-3 ใบอะไรเงี้ยค่ะ หรือหัวเนี่ยซื้อหัวมาแต่ซื้อหัวมันจะช้าหน่อยนะคะสำหรับมือใหม่ก็แนะนำซื้อที่ เขาแยกกอมานะคะ มีแล้วสัก 2-3 ใบนะคะ ก็ทำให้ได้ชื่นชม ตัวดอกได้เร็วขึ้น ตัวว่านนางคุ้มเนี่ย โดยสรรพคุณหรือความเชื่อนะคะว่านางคุ้มเนี่ยถือว่าเป็นว่านที่มีความสิริมงคลในเรื่องของการคุ้มครองป้องกันอันตรายต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้น เขาจึงถือว่าตัวว่านนางคุ้มเนี่ย เป็นว่านที่ปลูกสำหรับ ดูแลบ้านเฝ้าบ้านปกปักรักษาปกป้องคนที่อยู่ให้ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนที่จะมาคิดร้ายทำร้าย หรือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ถ้าเป็นสมัยโบราณเขาถือว่า ป้องกันคุณไสยนะคะ ในการที่จะมีคนมาทำคุณไสยใส่นะคะ หรือถ้าเป็นความเชื่อก็อย่างที่เล่าตั้งแต่ต้นนะคะ อย่างเช่นเราออกไปทำสวนทำนาก็จะมีผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นนางคุ้ม จึงเป็นที่ นิยมตลอดกาลตั้งแต่ในอดีตประวัติศาสตร์ยาวนานนะคะนางคุ้มนี้ตั้งแต่ไม่ใช่อยุธยาด้วยนะคะว่านตัวนี้ตั้งแต่สมัย พระนารายณ์นะคะที่มีบันทึกไว้นะคะใน สมัยโบราณเลยล่ะนะคะเพราะฉะนั้นว่านที่โบราณรุ่นเดียวกันกับกลุ่มเสน่ห์จันทร์ต่างๆที่โดดเด่นก็จะมีนางคุ้มนี่แหละค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นนอกจากแบบตัวฟอร์มที่สวยงามของเขานะคะ ก็ ยังมีดอกที่สวยงามนะคะแล้วก็ความเชื่อดีๆเพราะฉะนั้นนางคุ้มจึงเป็นอีก ว่านหนึ่ง ที่แนะนำให้ หามาปลูกกันค่ะ เพื่อปกปักคุ้มภัย คนที่อยู่บ้านที่อยู่อาศัยให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายต่างๆนะคะค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะรบกวนกดไลค์กดติดตาม รูปกระดิ่งติดตามหรือกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ